สวัสดีครับ พบกันใน Fin Fin Talk คุยเรื่องเงินกันแบบฟินฟินนะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้นะครับ ในทุกๆช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนี่ครับ ต้องมาคุยกับน้องคนนี้ครับ บอย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่กิต
คือบอย
intro เหมือนกับว่าทีมงานเราเยอะมากเลยนะพี่คุยเรื่องนี้ต้องน้องคนนี้คุยเรื่องนี้ต้องน้องคนนี้หรือเปล่า
<laughs> เออ คุยกันสองคนเนี่ยแหละ
สองคน
ไม่สิมีหลายคน แต่ว่าเออส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะติดภารกิจเนาะ
มี ครับ
ก็จะมีบอยกับพี่เนี่ยแหละที่จะมาคุยกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวหลักละกัน
ครับผม
คือนี้อย่างนี้บอยวันก่อนที่เราคุยกันเรื่องประกันสังคมใช่ไหม คือ
ครับใช่ครับพี่
ที่แบบว่าลาออกกับโดนไล่ออกเนี่ยได้รับสิทธิ์อะไรยังไงจากประกันสังคมไหมแล้วก็ได้รับชดเชยอะไรไหมพอเราออกคลิปนั้นไปปุ๊บเนี่ยก็มีคำถามไง
ครับ
มีคำถามมาว่า เขาใกล้จะ55แล้วเขาส่งประกันสังคมมาตอนนี้อายุใกล้55แล้วเขาควรจะทำยังไงดี ก็คือระหว่างส่งเงินต่อไปกับประกันสังคมหรือว่ารับสิทธิ์ของประกันสังคมเลยดี เพราะว่าถ้ารับสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะรับบำเหน็จบำนาญเนี้ยเขาก็จะไม่ได้สิทธิ์ไอ้พวกต่างๆของประกันสังคมเนาะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นส่งต่อดีไหมจะได้ใช้สิทธิ์ได้ต่อไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อันนี้เราต้องดูก่อนนะพี่ว่าคนที่ถามเนี่ยเขาออกจากงานแล้วหรือยังหรือว่ายังต้องทำอยู่ใช่ไหมพี่มันต้องดูเงื่อนไขนี้ด้วยหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่ก็คือคนเนี้ยเขาบอกว่าใกล้55แล้วแต่ว่าเราทีเนี้ยมันก็ต้องมาดูอีกเนาะว่า เอ๊ะบริษัทเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาเกษียณอายุที่เท่าไหร่ ถูกไหมบางบริษัทเนี่ยเขาให้เกษียณที่55เพราะฉะนั้นอันเนี้ย รับสิทธิ์ได้เลยเนาะแต่บางบริษัทเขาบอกเกษียณ60อันเนี้ยยังรับสิทธิ์ไม่ได้
ครับ
ต้องส่งประกันสังคมต่อไปเพราะว่าตามกฎหมายกำหนดเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเนี้ยต้องส่งประกันสังคม
ครับ
แปลว่าเขาต้องสมทบเงินแล้วก็บริษัทก็สมทบต่อไปจนถึงอายุ60
อืม
อืมประมาณนั้นตามกฎบริษัทอะทีนี้ถ้าบางบริษัทบอกให้เกษียณ70เนี่ยก็ยาวเลยนะ
ครับ ครับ อื
เออ
มเอาเป็นว่าดูเงื่อนไขแรกว่าอายุเกษียณงานคือเท่าไหร่นะ
ใช่อืม
เอานี้ก่อนอืม
ประมาณนั้นเพราะว่าอย่างตอนนี้แม่บอยก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมอายุเกิน 60 แล้วเออ
ใช่ใช่พี่ หกสิบกว่าแล้วด้วย
อืม ก็ยังส่งประกัน
ก็ยังต้องส่ง ใช่ต้องส่งอยู่ครับ
อืมเออมันจะเข้าประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็ยังรับสิทธิ์ไม่ได้
ครับ อ่าแสดงว่าเคสเนี้ยน่าจะเกษียณ55เกษียณงานของที่ทำงานนะที่ทำงานประจำ
อืม ใช่ใช่เขาบอกว่าตอนนี้เขายังนะแต่เขาใกล้แล้ว
ครับ
เขาใกล้จะอายุ55แล้วก็เลย เหมือนกับเตรียมตัวว่าจะเอายังไงดีอืม ประมาณนั้น
ขอออกนอกเรื่องนิดนึง
เออ
มีอีกเคสหนึ่งเหมือนกันเป็นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยนะครับก็ 55เหมือนกัน55เลยพี่
ครับ ครับครับ
แล้วก็ต้องออกจากงานแต่ว่าส่งประกันสังคมน่าจะแบบไม่ถึงปีแบบส่งมาเพิ่งส่งได้ไม่นานนะครับ
อืม
ก็คือแปลว่าเขาไม่ได้สิทธิ์อะไรเลย <laughs> เงินชดเชยอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่
เอออันเนี้ยน่าเสียดายนี่ไม่ได้เลยเลย
เออ อาจจะไปขอคืนในส่วนของตัวเองได้มั้งอันนี้ อืม
อ๋อเงินที่เราเหมือนกับ ที่เราจ่ายไปสะสมไปนะพี่
สมทบ ที่จ่ายจ่ายสะสมไปใช่เออไปขอตรงนั้นคืนได้นะครับอืม
อืม ครับ ครับ
ก็
ก็กลับมาที่เคสที่ถามพี่กิตอันนี้บอยลองคิดในมุมบอยก่อนละกันว่า
อืม
ถ้าเป็นบอยบอยอาจจะบอยอาจจะอยู่ต่อก็ได้นะ
อืม
เออเพราะว่า
บอยอืมอยากส่งต่อเนาะอืม
เออส่งต่อเพราะว่าถ้าดูจากสิทธิ์ที่ได้มันก็น่าสนใจ
เออมีสิทธิ์อะไรบ้างบอยไหนทวนหน่อยดิ
และ ที่เอาของตัวบอยนะของบอยนี่อันดับแรกเลยทำฟัน
เออ อ่าฮะ
ทำฟันก็900 บาท ต่อปี
อืม
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็ผมมีลูกหนึ่งคนเนี่ยลูกเล็กก็จะได้เงินสงเคราะห์บุตรอีก
อือฮึ อ่าฮะอือฮึ ได้เงินสงเคราะห์บุตร
ใช่ 800 มั้งเดือนเดือนละ 800
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
อืม
ก็โอเค
แต่ว่าไอ้เงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเขาให้จน เขามีจำกัดไงแบบว่าลูกอายุ5 ขวบแล้วเขาก็เลิกไง
อ๋อเออใช่ อ่าเออใช่ใช่พี่จริง
อืมหรือว่าตอนบอยอายุ55แล้วบอยจะมีลูกเพื่อรับเงินตรงนี้
เออนะ อันนี้ไม่แน่นะคนสมัยนี้มีลูกกันช้าเปล่า <laughs> ต้องลองถามดูอีกทีไม่แน่นะพี่
เออ เออ ได้เดือนเท่าไหร่นะ
800ครับแปดร้อยสองครอบครัว
ได้เดือนละ 800โอ้มามีลูกอายุตอนอายุ55เพื่อรับเงิน 800อันนี้ดูจะคุ้มมาก
ครับ 15 เอาเป็นว่าถ้ามีลูกก็อยู่ต่อแล้วกัน
<laughs>
เออ
เนาะก็คิดว่าไม่มั้งเออน่าอายุ55ไม่น่าจะมีลูกแล้วมั้งเพราะว่าเออ
ไม่น่าละ
เนาะ
ลูกลูกคงทำงานแล้วล่ะ
เออด้วยสภาพร่างกายด้วยความเหมาะสมของ วัยด้วยเนาะที่จะมาเลี้ยงเด็กเล็กๆเนี่ยโอ้โห55เลี้ยงเด็กเล็กนี่เหนื่อยมากนะ เออ
ครับ
เนาะอย่างพวกเราที่แบบมีลูกแล้วเนี่ยโอ้โหขนาดแบบอายุไม่ได้เยอะมากนะ สาหัสมากอ่ะ
ใช่ใช่
เออ <laughs> โอเคอ่ะมีสิทธิ์อะไรอีกของประกันสังคมที่ได้
หลักๆเลยผมจะได้ทำฟันแล้วก็ส่งขอบุตร
อืม
แล้วก็สิ่งนอก
มีค่าคลอดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่าคลอดด้วย
อืมอันนี้ก็เหมือนกันนะ55อย่าเอาเลยพี่ว่า
อ่าอย่าเลย แล้วก็ผมว่าสำคัญสุดก็คือค่ารักษาพยาบาลครับ
<laughs> อือฮึใช่อืม
อ่าก็จะประมาณนี้
เออพี่ว่านะเขาอ่ะคนที่ถามเนี่ย เออแฟนแฟน channel เราเนี่ยที่เขาถามเนี่ยน่าจะอยากได้สิทธิ์ไอตัวค่ารักษาพยาบาลเนาะอืมเพราะว่ามันเรียกว่าก็คุ้มครองได้เยอะอะนะครับแต่ส่งเงินนิดเดียวเนาะอืม
ครับ อืมอืม
อืมบอยก็เลยคิดว่าน่าจะส่งต่อ เพื่อที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นประเด็นไงบางคนเขาอาจจะแบบไม่อยากจ่ายเงินซื้อประกันส่วนตัวเพราะว่ามองว่าแพงอ่ะประกันสังคมก็พอแล้วแล้วก็เบิกได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมฮึอืมฮึอืม ก็มีหลายคน มีหลายคนมองมุมนี้ว่าเอออยากได้สิทธิประกันสังคมเนาะแต่ว่าคำแนะนำพี่คิดว่าอย่างนี้ นะครับอันนี้เดี๋ยวเออลองฟังดูก่อนเนาะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากันเนาะพี่คิดว่าให้รับเงินดีกว่ารับเงินบำนาญ
ครับ อื
อืม
ม
เออรับเงินบำนาญดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เป็นเงินก้อนเป็นไม่ใช่เป็นเงินก้อนอ่ะเป็นเงินที่ได้มาทุกๆเดือนอ่ะ
ครับ
ถ้าส่งแล้วอันนี้แล้วแต่ระยะเวลานะว่าส่งมานานมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าคิดไม่ต้องเยอะเลยได้เดือนละ3,000
ครับ
บาทอย่างเงี้ย เออถ้าเรารับสิทธิ์ตรงเนี้ยใช่ไหมเราได้ทุกเดือนได้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเสียชีวิตเลยนะ อืมเยอะไหมล่ะเราส่งเดือนละ750ใช่ป่ะ
ครับ
เมื่อนานมาแล้วตั้งแต่เริ่มทำงานตืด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 เสร็จเกษียณปุ๊บได้เดือนละ3,000อืม
คุ้ม <laughs> จะมีการลงทุนไหนให้อย่างนี้ได้อีก
คุ้ม <laughs> ใช่ไหมเออ
ใช่พี่
มัน คือถ้าดูตัวเงินอ่ะมันไม่ได้เยอะนะมันน้อยแต่ถ้าดูเทียบกับเงินที่เราลงทุนอ่ะ
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่
เออ นะครับเราได้มาเยอะมากแล้วยิ่งเป็นแบบเด็กยุคใหม่ๆอย่างเงี้ยที่เริ่มทำงานตั้งแต่แบบอายุ21นะครับก็เดือนหนึ่งอาจจะได้ถึง7,500เลย อืมทีเนี้ยอันเนี้ยจะต้องไปเช็คสิทธิ์กันอีกทีหนึ่งเนาะอืมจ่าย750ได้
ครับ ครับ
7,500
ครับ
โอ้โหคูณ10เท่าอ่ะ
ใช่
อืม
ฟินตั้งแต่3,000แล้วอ่ะพี่
<laughs> เนาะ
เออ
เออก็ได้เยอะไงเออ
ครับ
ก็เลยแนะนำว่าอันเนี้ยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะส่งต่อใช่ไหมเราเลือกที่จะส่งต่ออ่ะไอ้สิทธิ์ตรงเนี้ยเราไม่ได้แถมเราต้องจ่ายเงินให้กับประกันสังคมทุกเดือนอีกไง
อืม ครับ
อืม ใช่ไหมทีเนี้ย
อืม
คำถามก็คืออ้าวแต่เราอยากได้สิทธิ์ประกันสุขภาพนี่นา เออ
ผม
ใช่ไหม
ผมเสนอผมยกมือเลยเสนอเลยถ้าอย่างนั้นถ้าได้เดือนละ3,000
เออ เออ
ก็แบ่งเงิน3,000ไปซื้อประกันสุขภาพเลยก็ได้
อ่าใช่จริง
ดีไหม เออ
เออเพราะว่าก็มีหลายคนนะเขาคูณเลย 12 3 36โห 36,000เฮ้ยก็เยอะนะ
ครับ ครับ โอเคนะใช้ได้อยู่นะ
เอาเฉพาะตรงเนี้ยไปจ่ายค่าเบี้ยประกัน
อืม
เออก็ถือว่าโอเคเลยเนาะอืมแต่อย่างที่บอกก็คือว่ายิ่งที่แบบว่าเราทำงานมายิ่งนานๆเนี่ยเราได้ถึงแบบ 5-6 พัน7,000อะไรเงี้ย12
ครับ
5 60ปีละ60,000นี่โอ้โหซื้อประกันสุขภาพได้แบบดีๆเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมดีไม่ดีเบี้ยอาจจะไม่ถึง60,000ด้วย เนาะ
ครับ
เออประมาณนั้นก็ไปซื้อประกันสุขภาพของตัวเองก็ได้นะครับ
เพราะว่ายังไงแล้วอะสวัสดิการประกันสังคมถ้าเทียบกับประกันส่วนตัวนะสุขภาพมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะพี่มันเหมือนกับ
อืม ใช่
เป็น เป็นแบบเป็นทางเขาเรียกไงอ่ะเหมือนกับเป็นทางเลือกแบบสำหรับคนที่แบบทางเลือกอาจจะไม่เยอะดีกว่าอ่ะอย่างนี้
อ่าใช่อาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากนักแล้วก็
ครับ งบน้อย ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนาะ
ครับ
แปลว่าทุกคนสิทธิ์เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แน่นอนเวลาไปหาหมอไปอะไรเงี้ยก็ต้องรอกันนิดนึง
ครับ
เนาะเออก็อ่ะเอาเงินตรงนั้นอย่างที่บอยบอกก็ได้หรือมันมีอีกอันหนึงบอยคิดว่ามันใช้สิทธิ์อะไรได้อีกที่เพื่อประกันสุขภาพแล้วเป็นของรัฐด้วย
นอกจากประกันสังคมก็อ๋อก็มีบัตรทองใช่ไหมพี่
ใช่เออเราเลือกรับเงินตรงนั้นใช่ไหมเอาไปซื้อประกันสุขภาพส่วนตัวด้วยแล้วก็ไปสมัครสิทธิ์บัตรทองด้วย
ครับ ครับ
อ่า
อืม
นึกออกไหมเพราะว่ามันสามารถสมัครได้นะครับไม่ถ้าคือบัตรทองกับประกันสังคมอ่ะมันให้เลือกไง ว่าจะ ว่าจะเอาอันใดอันหนึ่งเท่านั้นไงถ้าเราสละสิทธิ์ประกันสังคมไอ้ตรงเรื่องประกันสุขภาพไปก็ไปสมัครบัตรทอง
ครับ
อือฮึ
เอ๊ะพี่
แล้วก็ อืม
มีคำถามพี่บอกว่าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งอ้าวแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกรับเงินบำนาญของประกันสังคมแล้วอ่ะจะถือว่าเราได้สิทธิประกันสังคมแล้วเราก็จะไปสมัครประ
ครับ อืม
ตัวบัตรทองไม่ได้หรือเปล่าพี่ถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สิ เพราะว่าคือเราพอเรารับเงินบำนาญใช่ป่ะเออเรารับเงินบำนาญแล้วเนี่ยถือว่าเราจบกับประกันสังคมแล้วไงเพราะว่าเราไม่ได้ส่งต่อ มันเป็นการใช้สิทธิ์ที่เราเคยส่งเงินมา
อืมครับ ครับ
เออแล้วก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นเหมือนแบบ <coughs> เราไปฝากธนาคารแล้วเราก็แบบเฮ้ยขอถอนเงินออกมาเรื่อยๆประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณนั้น
ครับ
เอออาจจะไม่ใช่เทียบเคียงไม่ได้
เพราะว่าเงินที่เขาจะจ่ายบำนาญก็คือเงินต้นของเราบวกกับดอกเบี้ยบางส่วนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เงินต้นของเราเงินสะสมของบริษัทที่เขาช่วยสมทบให้อะไรเงี้ยคือ
โอเคครับ
มันเป็นการถอนนะแล้วก็เราก็ไปสมัคร สิทธิ์เราเลิกแล้วไงสิทธิ์ของประกันสังคมเราเลิกแล้วเราใช้สิทธิ์ของบัตรทองแทน แล้วก็จะเอาเงินบางส่วนไปซื้อประกันส่วนตัวอันเนี้ยก็จะดีมากเพราะว่ามันจะช่วยเขาเรียกว่านะขยายขอบเขตของการประกันสุขภาพของตัวเราเองอะ
อืม ครับ
นึกออกไหมประกันสุขภาพส่วนตัวเนี่ย มันเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ไง
ครับ
เออแล้วมันเร็วมากอะถ้าไปแบบโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแบบ มันแป๊บเดียวอะไม่เกินชั่วโมงคุณได้กลับบ้านอะ
อืม ครับ
เออถ้าประกันสังคมอาจจะต้องอยู่แบบ เป็นแบบ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงหรือบางครั้งบางที่เนี่ยถ้าคนเยอะๆก็คือเป็นวัน
อืม ครับ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ สรุปเลยว่าให้เลือกรับบำนาญนะครับแล้วก็ ไปสมัคร บัตรทอง นะครับแล้วก็ซื้อประกันส่วนตัวด้วยจะดีมาก ประมาณนั้น ทีนี้มันมีคำถามอีกบ่อย
ครับ
อยากรับเป็นบำเหน็จได้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
อืม
บำนาญน่ะมันรับเดือนละ 3,000
ครับ
ใช่ไหม เออถ้าเป็นบำเหน็จอะแปลว่า
อืม
สมมตินะเดือนละ 3,000 ใช่ป่ะอายุ แล้วก็คูณ12ใช่ไหม12 36เดือนละ 30,000 กว่าบาท คูณสมมุติว่าเราอยู่อายุคาดว่าน่าจะถึง20ปีสมมุตินะ
ครับ อืม
เออ หรือว่าเราส่งมาแล้ว20ปีเนี่ยก็คูณไปเลยคูณ20โอ้ยเงินมหาศาล
ก็ 700,000 นะ
เออ
อืม
<laughs> ขอรับบำเหน็จได้ไหม
เออ เอามาจัดพอร์ตดีกว่าน่าจะแบบนะเงินโตเร็วกว่าอีก
เออ เออเอามาลงทุนเองเนาะ
อืม
เออ เอางี้ให้ดูภาพนี้ให้ดูภาพนี้นี่
ได้ไหม
ต้องบอกว่าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เนาะ
อืมครับ
บำเหน็จไม่ใช่สิเลือกไม่ได้
เราไม่มีสิทธิ์เลือกขึ้นอยู่กับเงื่อนไข
เราเลือกไม่ได้ใช่ถูกต้อง
<laughs> โอเค
<laughs> พูดผิด
ครับ
คือบำเหน็จเนี่ยเขาจะให้เป็นเงินก้อนครั้งเดียวถ้าเราเนี่ยดูตรงนี้ดูตรงนี้ถ้าเราส่งเงินไม่ถึง180เดือนหรือว่า15ปีนะครับ
อืมครับ ครับ
พอเราเกษียณอายุ55ปุ๊บไปขอรับสิทธิ์ นะครับก็เขาจะให้เป็นเงินก้อนมาใช่ได้เป็นบำเหน็จส่วนวิธีสูตรคำนวณเนี่ยก็
ได้บำเหน็จ อ่า ครับ
ดูตรงนี้เนาะหรือว่าเราใช้เข้าในประกันสังคมครับมันมีปุ่มให้คลิกว่าคำนวณอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าเราส่งมาเกิน180เดือนนะครับ
ครับ
ก็ต้องรับเป็นบำนาญเนาะ
อืม
ประมาณนั้น
ครับ
สูตรก็ตามนี้ครับค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับคือไม่ต้องไปคำนวณหรอกครับเข้าไปดูในเว็บหรือในแอปของเขาง่ายกว่า
ครับ
เขาคำนวณให้เสร็จสรรพนะครับไม่ต้องคำนวณ
ครับ
เนาะ เนี่ยเขาบอกนะถ้าเกิน180เดือนบวกเพิ่มให้อีกปีละ 1.5% มา
อืม ครับ
ใจปั้มไหมล่ะ
เออจริงๆมันก็ดีนะ
<laughs>
<laughs> ดอกเบี้ยดีงามเลย
เออเนาะ แบบว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะครับ
ครับ
เออ เนาะอาจจะตัวเขาเรียกนะตัวเงินอาจจะดูน้อยหน่อยเนาะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเทียบเรื่องผลตอบแทนหรือว่าการลงทุนเนี่ย
อ่าผลตอบแทน
เออถือว่าคุ้มมากคุ้มจนแอบเป็นห่วง
ใช่ อืม
ว่าประกันสังคม จะไหวไหม
จะมีให้เราใช้ได้จนถึงเมื่อไหร่
เออ <laughs> ประมาณนั้นแบบว่าจนอะไรนะที่เราเคยส่งเงินมาหรือว่าคนเนี้ยคนเด็กใหม่ๆอย่างเงี้ยที่ส่งเงินไปเนี่ยเอ๊ะ
ครับ อืม
จะมีเงินแบบว่าพอเกษียณแล้วว่าเขาจะยังได้รับเงินอยู่ไหม
ครับ
<laughs> แอบเป็นห่วงนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอะตอนเนี้ยแรงงานในระบบอะหรือว่า
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆที่เรียนจบมาแล้วก็เข้าไปทำงานในบริษัทอะไรเงี้ยมันน้อยลงเรื่อยๆตัวเลขมันแปลว่า
ครับ อืมอืม ครับ
แปลว่าทุกๆปีอ่ะ กลุ่มเขาเรียกนะ
ครับ
baby boomer อะไรเงี้ยเขาเกษียณใช่ไหมกลุ่มนั้นคือเขาแบบว่าทำงานกันแบบบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยก็เกษียณก้อนหนึ่งใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
แต่ขณะที่แรงงานใหม่ๆเงินเติมเข้ามาในระบบมันน้อยลงน้อยลงอะไรเงี้ย
อืม น้อยเงินมันก็จะแบบออกเยอะกว่าเข้า
ใช่ <laughs> เออ เนาะก็แอบเป็นห่วงประกันสังคม
ต้อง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 พึ่งฝีมือแบบเขาเรียกอะไร fund manager มากอ่ะต้องเก่งมากๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่คือต้องบอกว่าประกันสังคมเนี่ยมันคือกองทุนรวมชนิดหนึ่งนะ
อืม
เนื้อออกไหมเออเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกองทุนรวมที่มาเปิดให้ใครซื้อก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับอืม
อืม
นั่นแหละ
แต่
ก็ต้องพึ่งฝีมือพอสมควร
ผมว่าก็จริงๆพวกเด็กรุ่นใหม่ถ้าเขาไม่ทำงานประจำแต่เขาก็ยังมีโอกาส สมัครประกันสังคมได้อยู่ดีนะพี่นะเป็นแบบม 40ไปอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ครับ
ก็ต้องเหมือนกับมีการโปรโมทหน่อยอ่ะ
อืมอือฮึอือฮึแต่อย่าลืมนะบอยคือเงินมันเข้าน้อยมากไง
ใช่ใช่ใช่
เออเงินมันเข้าน้อยมากแล้วก็คือมาตรา40มันส่งแค่เท่าไหร่เองนิดเดียวเองอ่ะเออ
อาจจะต้องเป็นการแบบแก้ไขแบบพวกเงื่อนไขต่างๆอีกทีนะ
ใช่ใช่
<laughs> ถ้าจะให้รอดอืม
ใช่ซึ่งเขาก็พยายามที่จะขอเป็นส่งเดือนละจากเดิมเนี่ย750สำหรับคนที่แบบว่าเงินเดือนเกิน 15,000เนาะเออเขาขอเป็น10%ได้ไหมขอ1,500อะไรเงี้ย
ครับ
เออแต่ตอนนี้ก็คือเราก็เคยได้ยินข่าวมาเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอืม
ครับ
และยิ่งช่วงโควิดเนี่ยโอ้โหประกันสังคมใจดีอีก
ใจดี <laughs> ลดกระหน่ำ summer sale อ่ะพี่
เออลดกัน <laughs>
เออ
ส่งเงินสมทบลดลงมาอีกโอ้โห
ใช่ใช่
เออนะครับในขณะที่เขาก็ยังต้องจ่ายเงินคนที่เกษียณอายุเท่าเดิมนะไม่ได้จ่ายลดน้อยลงนะครับอืมก็แอบเป็นห่วง
ครับ เดี๋ยว กลับมาสรุปอีกทีได้ไหมพี่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะลืม
ไปไกลแล้วใช่ไหม
ไปไกลก็คือสรุปว่า เคสเนี้ยอายุ55พี่กิตมองว่า เชียร์ว่า รับเป็นบำนาญดีกว่า
<laughs> ใช่ รับเป็นบำนาญ แล้วก็ไปหาในส่วนของประกันสุขภาพในทางอื่นแทน
ใช่เอาบำนาญนี่แหละไปซื้อประกันส่วนตัวเพิ่มก็ได้หรือว่าถ้าไม่อยากเสียตังค์ซื้อเพิ่มก็ไปสมัครบัตรทองแต่บัตรทองก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ดีแหละแต่ว่าก็อาจจะน้อยหน่อย
อืม ใช่ อืมครับประมาณนั้นนะครับก็แต่ว่าแนะนำทริคอีกอย่างหนึ่งนะบอยประกันสุขภาพอ่ะไม่ควรรอไปซื้อนะตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
<coughs> เพราะว่าตอนนั้นน่ะ สุขภาพเราอาจจะมีตำหนิแล้ว
อ่า
เออ
ครับผม
แล้วพอถึงตอนนั้นน่ะเบี้ยมันจะเริ่มแพงเนาะเออให้เราซื้อตั้งแต่ตอนที่เราทำงานอยู่เนี่ยแหละ
ครับ
นะครับแล้วพอถึงณวันนั้นน่ะเราเกษียณแล้วใช่ไหมเราจะเอาเงินตรงเนี้ยมาเป็นจ่ายค่าเบี้ยประกัน อืม นะครับซึ่งมันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้แล้วมันก็จะมีความคุ้มครองของสุขภาพยาวๆไป
ครับ
ประมาณนั้นอือฮึ
แต่อาจจะต้องเรียน แฟน channel ว่าจริงๆไอเดียเนี่ยมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วแหละ
ใช่
นะว่าใครจะแบบอยากจะอยู่ต่อนะเพราะว่ามองว่ายุ่งยากที่จะต้องแบบไป
อืม
สมัครประกัน <laughs> ไปซื้อประกันส่วนตัวหรือไปสมัครบัตรทองเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วแต่เลย
อืม อือฮึใช่ใช่
แล้วแต่ เพียงแต่เราก็นำเสนอสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ามากกว่าในการจัดสรรเงินใหม่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ เรามองว่าทางเนี้ยน่าจะคุ้มค่ามากที่สุดเนาะ
ครับ
อืม
หรือถ้าใครแบบมีไอเดียมีอะไรก็ลองแบบ
ซึ่งนั่นแหละ อืม
คอมเมนต์มากันได้นะมาพูดคุยกันอะไรเงี้ย
ใช่ลองมาแชร์กันดูก็ได้ว่าท่านคิดเห็นยังไง
ครับ
แตกต่างกับเราไหมเงื่อนไขคืออะไรยังไงเหตุผลยังไงเนาะ จะได้มาร่วมพูดคุยกันไปด้วยกัน
ครับ
นะครับโอเค อันนี้ก็มาเป็นเหมือนเป็นช่วง Q&A เนาะก็มาตอบคำถามสำหรับประกันสังคมซึ่งประกันสังคมอ่ะยังมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะเลยเนาะที่บอยที่เราบอกไว้ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาเล่าให้ฟังกันละกันว่าแต่ละอันมันมีสิทธิ์อะไรยังไงบ้างนะครับเอาแบบเล่าให้ฟังกันง่ายๆนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคแล้วก็ติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับในครั้งหน้าได้หลายๆช่องทางเนาะอย่างที่บอกนะครับก็คือทั้งไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับเสิร์ชที่ชื่อ
Fin Fin Talk ครับ
Fin Fin Talk นะครับคุยเรื่องเงินกันแบบฟิน
แต่ว่าแค่ Facebook ยังเป็นภาษาไทยอยู่ใช่ไหมพี่ตอนนี้แต่ search ภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
ๆใช่ตอนนี้ ภาษาอังกฤษได้ครับโอเค
ครับผม
ก็พยายามแก้อยู่นะครับพยายามแก้อยู่ไม่รู้ว่า
ครับ
Facebook จะให้เปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ โอเค ก็ติดตามพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ